โอเคค่ะ นี่ในทริปนะคะแวมไพร์นี่พี่สท็อปกำลังโพสท่าถ่ายแบบอยู่กับต้นไม้ <laughs> เป็นแวมไพร์สาวนะคะ ค่ะ เรามาดูทีมต่อไปกันเลย นี่ค่ะ นี่มานะคะกับชุดสีแดง <laughs> กำลังกินยอดไม้ นี่ค่ะ นี่มันคือลูกทีมทั้งหมด ตั้งใจถ่ายกันมากค่ะ ทุกคน เยี่ยมค่ะ ลงรูปเร็วมากค่ะพี่คนนี้ <laughs> แป๊บเดียวค่ะ เราเข้ามาดูข้างในต่อกันดีกว่า โอ้โหนี่ถ่ายกันอย่างสนุกสนาน เอ้ย เฮ้ย นั่นไง จะไปดูซิว่าถ่ายใครต่อ นี่ค่ะ น้องยีมนะคะ เป็นแวมไพร์ที่ถือมีดดาบด้วย เท่มาก เห็นคุณไหมคะคุณไหมคะ โพสท่าเฉียบขาดค่ะ แต่ละคนนะคะทิป นี่แล้วคนนี้เราจะหนวดเคี้ยว
อุตส่าห์แอบงานมา
ลง Socialcam ค่ะ
ห้ามนะจ๊ะ
โอเคค่ะ
อะไรเนี่ย
Socialcam อ่ะ จบแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันทริปหน้าเป็นทริปอินโดนีเซียนะคะ บ๊ายบาย